ถึงเวลาที่พระทีปังกรพุทธเจ้าจะเสด็จเข้ามาในเมืองแล้ว แต่ตรงทางเดินเนี่ยมีหล่มอยู่หล่มหนึ่งเป็นหล่มเลน สุเมธาดาบสกลัวพระบาทของพระทีปังกรพุทธเจ้าจะแปดเปื้อน ก็เลยเอาตัวเองเนี่ย นอนทาบลงไปบนหลุมนั้น ให้พระทีปังกรพุทธเจ้าได้เสด็จเหยียบผ่านไปบนตัวของตัวเอง สุเมธาดาบสก็ได้ลุกขึ้นถวายบังคม แล้วได้ขอพรต่อพระทีปังกรพุทธเจ้าว่าด้วยกุศลอันแรงกล้านี้ขอให้ตัวข้าพเจ้าได้มีโอกาสบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการข้างหน้าด้วย ฝ่ายนางสุมิตาซึ่งเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดความเลื่อมใสในตัวสุเมธาดาบส นางก็เลยตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ตัวเองเนี่ยได้เกิดเป็นคู่ครองของสุเมธาดาบสทุกชาติทุกภพ
อ่ะทีเนี้ย ขอสรุปนิดนึงเท่ากับว่าในอดีตเนี่ย พระนางพิมพาคือนางสุมิตาและพระพุทธเจ้าคือสุเมธดาบส และในอนาคตไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ตามทั้งสองจะได้คู่กัน
อย่างในพระชาติที่สำคัญมากที่สุดชาติหนึ่งก็คือตอนที่พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ตอนนั้นเนี่ย นางสุมิตาก็ได้มาเกิดเป็นพระนางมัทรี ซึ่งได้เป็นพระมเหสีของพระเวสสันดร ซึ่งทั้งสองเนี่ยได้ร่วมสุขแล้วก็ร่วมทุกข์ อย่างตอนที่พระเวสสันดรต้องเสด็จออกเดินดง ก็ต้องไปอาศัยอยู่ในกระท่อมกลางป่าด้วยกัน พระนางมัทรีไม่เคยบ่นสักคำ แม้กระทั่งการตัดสินใจใหญ่ๆ อย่างเช่นจะบริจาคลูกก็บริจาค จะบริจาคพระนางมัทรีก็บริจาค แต่พระนางมัทรีเห็นแก่เส้นทางสู่ความเป็นโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ก็เลยไม่เคยขัดขวางเลย เคารพและเชื่อในการตัดสินใจของพระเวสสันดรเสมอ
และในพระชาติสุดท้ายที่พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ นางสุมิตาเนี่ยก็มาเกิดเป็นพระนางพิมพา
ใช่ เป็นพระนางพิมพา พระธิดาของพระเจ้าสุปปพุทธะแห่งนครเทวทหะ และเมื่อตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะเจริญวัยถึงวัยหนุ่ม สมควรแก่การแต่งงานออกเรือน พระเจ้าสุทโธทนะก็ได้ไปสู่ขอพระนางพิมพาให้ได้เสกสมรสกับเจ้าชายสิทธัตถะ แล้วก็มีโอรสด้วยกันหนึ่งพระองค์ก็คือราหุล